บริการเนี่ยว่ามา
ผมไม่บ่น
จ้ะ
มื้อนี้ก็ได้เอียนมีแล้วมื้อนี้นะแม่เนาะ
จ้ะ
อีย่างที่เฮ็ดย่างเด้
ย่าง
กำลังจะก่อไฟย่าง ในห้อยผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็ตั้งวงกันแล้วเด้อครับเนี่ย ตลาดนี้เป็นตลาดสบายๆนะแม่เนาะ บ่ได้เร่งรีบด้วยครับตลาดบ้านนาฝายนะครับหลักๆแล้วก็นี่ในห้อยมาสั่งสรรค์กันมื้อนี้มีเอียนอีกต่างหาก
สามตัวห้าหมื่น น่าจะได้แปดพัน
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายนะครับ ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิ มื้อนี้ทางจังหวัดชัยภูมิเริ่มหนาวแล้วนะครับมื้อนี้ ลมวีวีแล้วเป็นได้หนาวบ่ห้อยมื้อนี้
หนาวครับหนาว
เป็นช่วงเย็นๆเนาะ
ครับผม
ทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านพี่น้องเย็นแล้วบ่ครับมื้อนี้ชัยภูมิเย็นแล้วครับเนี่ยลมแห้งพร้อม
ยังไงนี่มันเป็นสองหมื่น
เดี๋ยวมื้อนี้ที่ได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายมาเช็คเบิ่งราคานํกันว่าเป็นตลาดนี้เป็นไหนที่ขึ้นที่ลงครับ เดี๋ยวเบิ่งนํกันนะครับ เดี๋ยว มีรางวัล
เก็บ
เนี่ยบ่ได้
เออเบิ่งเสียงเพิ่นนึงเหรอ
โอ้นี่
มาหมดจุกขันก็
จุซอยจุ
มีป้าดอกไฟเดี๋ยวติดรถไม้
พ่อพงคือมื้อนี้คือมาโพดได้พ่อ
ตัวใหญ่วะ
อย่างเอียนไหม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของ ห้อยเหรียญเรามาจากซับใหญ่เป็นงัวเลี้ยงนะครับเนาะ สาวตัวนี้ที่ประมาณจากเดือนแล้วครับนะห้อย
สิบหกเดือนครับ
โอ้สี่ถือว่าดิผ่านเราอยู่หัวโล้นไม่โล้นธรรมชาติหรือโล้น
โล้นธรรมชาติครับ
โล้นธรรมชาติเนาะ เอามองว่าว่าเท่าไหร่ครับห้อย
ว่าไว้สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกล้มส่งเนาะ
ครับลูก
ร้อย
ลูกพริกแดง
เนี่ยเอกสารเหลืออยู่ในบ่ครับใบเกิด
ครับ เอกสารไม่เห็นเพราะมันล้มผัดเพิ่นเอาไว้เถียงหน้า
อ๋อผู้เฒ่าเตีย
ครับคนของคนเฒ่า
เอางวน้ำเข่า
ครับ
สองหมื่นหกพัน
ครับ
ส่งได้บ้างเล็กน้อยนะครับเนาะแล้วก็ต่อได้บ้างเล็กน้อย
ครับ ครับ
มาห้อยเหรียญขอเบอร์ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าสามศูนย์หนึ่งสองเก้า
ห้อยเหรียญจากทรัพย์ใหญ่
ครับ
มันหมานเลยครับเด้อ
ครับผมครับ
รับประกันตำหนิติคนเนาะ
ครับตำหนิตีคนรับประกันให้
มาเจอห้อยนางนะครับห้อยนาง
จ้าสวัสดีจ้า
ได้สาวมาสองสาวเต็มมือเนี่ย
จ้าสองสาวจ้า
สาวน้อยเป็นงัวเลี้ยงเนาะห้อยนางเนาะ เอามาเบิ่งสาวตัวนี้ก่อนเนี่ย
ตัวนี้อันหมื่นสองพันห้าร้อยจ้า
หมื่นสองพันห้าร้อยแดงดีเด้อเนาะ
จ้า
ได้จากเดือนละเนาะเนี่ยครับ
มันได้จากเดือนแล้วเหรอหูสันก็
สูงคกยกอยู่เนาะสูงคกยกอยู่แต่ว่าส่วนเขาแล้ว
จ้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแล้วอีหลาตัวทั้งนั้นเด้ใส่เมาน่ะ
นั่นอันหมื่น สิบห้าร้อยจ้ะ
เออ เขา
หมื่น
อ๋อน้อยกว่ากัน
จ้ามันน้อยกว่ากันแต่ว่ามันงามอยู่จ้ะ
น้อยกว่ากันน้อยนึง อืม มา
น้อยๆเนี่ยยาย
ห้อยหนังขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
อัน ศูนย์แปดสามสามของพ่อแล้วจ้ะศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองจ้ะ
เอาเบอร์ เอามาเลยครับ ห้อยหนังนะครับเด้อไปโทรหาเรารับประกันทุกอย่างบ่ครับ
จ้า จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
คันบ่ไก่ไปส่งให้นะห้อยนะ
จ้าจ้าน้ำมันนี่ส่งได้อยู่จ้ะจ้า
มันหมานเด้อห้อยเด้อ มันหมาน แดงเดียงเราอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยสาวน้อย เมื่อเจอพ่อแหล่แล้วได้งัวเลี้ยงมาจากทางบ้านข่าวแล้วครับพ่อแหล่แล้วเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านเข้าแล้วพ่อแหล่เนาะ
ครับ
สาวตัวนี้พ่อแหล่ก็ยังทรงแดงเข้มเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
แดงเขาเอื้นแดงอย่างไรพ่อแดงเม็ดบักขามบ่
แดง
กึ่งบ่
มันเก่งก็เม็ดบักขามอีกเว้ย
เนาะ
เออ
ถ้ามันมีแดดนี่สีชนะเลิศพ่อได้หมดเนาะพ่อแหล่เนาะ
แดงจนแสบตาแล้วรถอ่ะ
เออครับนะ
อ่าลูกช็อกโกแลต
เนี่ย
แมน
โอ้สมพอสีเขาเข้ม
ครับ
เมียได้เนี่ยพ่อแหล่เป็นบ้านๆบ่ครับ
แม่ก็เป็นบราห์มันด้วยกัน
อืมแล้วได้อีกเดือนแล้วครับเนี่ย
หัวสิได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนเสียดายบ่เฮ็ดได้เฮ็ดเขาเนาะพ่อแหล่เนาะ
ครับ ครับผมมาประเทศเขาไว้
ความสูงร้อยเท่าไหร่พ่อแหล่ว่าเอา
สามสิบบวกอยู่
สามสิบบวกเอาพ่อแหล่ถามมองว่าครับเอา
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
รวมส่งแล้วพ่อแหล่เนาะ
ครับพร้อมส่ง
จากห้าสิบกิโลแล้วพ่อเนาะ
ประมาณนี้ครับ
ราคาเนี่ยครับ
ครับ
ผมที่ขอเบอร์ไว้เลยครับมาพ่อแหล่
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสี่เจ็ดศูนย์ห้าสองห้า
พี่น้องอยู่ได้งัวเป็นเลี้ยงเลยครับนั่นน่ะแดงนี่ผ่านได้ในอิหร่านน่ะแดงนะ เม็ดสีก็สม่ำเสมอแล้วพ่อแหล่เนาะ
ครับ บือลึงดี
เออบ่มีหม่องด่างหม่องอย่างเลยครับเนี่ยแดงดี
ครับ
หักเสียดายบ่ได้เฮ็ดเขาแต่น้อยอืม ค่อยโทรมาต่อเราเบิ่งนะครับเด้อโทรถามเบิ่งว่าพ่อแหล่ขายหรือยังคันบ่ขายก็ค่อยต่อเรา
ลูกช็อกโกแลตเนี่ย
เครื่องเป็นขวยปูยังดีพ้นเนาะพ่อแหล่
แดง ครับ
รับประกันทุกอย่างนะพ่อแหล่เนาะ
ครับรับประกันหน่อยครับตำหนิตีผลบ่มี
ครับอ่ะจังค่อยโทรหาเรามันหมานเด้อพ่อแหล่เด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
เออ สีมันสีอะไรเนาะ เดี๋ยวเป็นเป็นง้อเนี่ยนะวันนี้ อยากได้ง้อเนี่ยล่ะ ไป
ใหญ่
เออเดี๋ยวผมจะไปดึงมันเอง
ผมโม กล้ามไหนก็ไม่รู้เสียก็ขาด
เออมันนี่เสียงดังไหนพอดน่ะ
ยันเมียนมันดังมันดังแข็งพูด
อืม หัวโตหัวเราว่ากันไปแล้ว
เอ้ามัน
ครับ
ได้ตืมอยู่แล้วละงัวอยู่เทิงรถมันบ่ทอดโต
เออ
นั่นเด้
เออนั่นล่ะ
นั่นขายาวใหญ่
ใหญ่กว่านี้ผมก็เตือนนั่น
กับพอดี ห้อยเคียนบ้านหนังนกเขา ได้มามื้อนี้ สามสาวบ่ครับ
สองสาว
สองสาวสองหนุ่มเด้อ
สองสาวนี่ลูกติด
เออเอาเดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อนลาเดี๋ยวนี้
เอ่ออีนางนี่สาวครับ
สาวว่าเท่าไหร่ครับน่ะ
อ๋ออีนี่ว่าไว้หมื่นห้าร้อย
หมื่นกับอีกห้าร้อย
ครับว่า
ต่อได้เนี่ยเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ฮอดขวบแล้วบ่ครับ
ได้แล้วขวบกว่าแล้ว
เนี่ย
เอ้า
หมื่นกับห้าร้อยเป็นลูกบ้านๆเลยครับเด้อ เนื้อหนังก็ใช้ได้เด้อเนาะ
ได้ได้
หนึ่งหมื่นกับอีกห้าร้อยอีหลาตัวนี้เด้อหลาใหญ่ตัวนี้
อีหลาใหญ่ตัวนี้ลูกเขาครับ
เอาลูกเขาคือยังเป็นซุ้งคือเขาท่าแท้
อืมลูกพริกแดงโก้หลาย
โอ้ว่าเท่าลูกไหม
ครับ
เอ๊บักหลานี่เบิ่งดูครับ เขาหักบ่ได้เฮ็ดบ่ฮึจังไดล่ะ
หมาหมดธรรมชาติเลย
โพน้อยนึง
ครับ
ห้อยเขียนว่ากันเขาใหญ่ขึ้นเขาสิโพบ่
โพแหมโพ
เขาอะ
ครับโพโพ
เลขเดือนแล้วเนี่ยห้อยเขียนลูกเขานะ
อันนี้ด้วยเกตเดือนครับ
โอ้หล่อเนาะ
หล่อดีหลายลูกหมกพริกแดง
เอาสีสม่ำเสมอดีด้วยล่ะเนาะ
อืมบ่มีแป้ว
เอาไป ถ้าไว้คุ้มฝูงคือบ่ครับ
โอ้แมนเป็นพ่อคอกเป็นพ่อคอก
ใครได้เดียวหรือว่า คู่
คู่ครับเสมอดีซ้ำนะ
เตี้ย
เสมอดีปั๊บเลย
จากเดือนแล้วครับบักลานนะ
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนสิบเ
แม่เขาเลยตอนนี้ท้องหรือยังครับ
หมอประทันทอง
ถ้ารอบต่อไปตัวที่เท่าไหร่ห้อยเขียน
ลอกลูกแรกโตโตแรก
ต่อไปตัวที่สอง
นี่ต่อไปตัวที่สองนี่ตัวแรก
ร้อยสามสิบห้าฮอดบ่ครับความสูงแล้ว
นี่ประมาณนี้
อ่ะมองว่าที่ไหนครับ
ผ่านไว้สาวเจ็ดกับสองหมื่น
สอง สองตัว
สองตัวแม่ลูกในสองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันต่อได้แน่บ่ครับ
เอาได้เล็กน้อย
สองหมื่นเจ็ดพันอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด ไปเบิ้งอีกตัวนึงผู้หรือแม่ครับ
อันนี้ผู้สาวน้อย
อ๋ออีละ <laughs> อีละ
โอ้ยหนามา
เออเบิ้งละนางงาม
เอ้า ที่นี่ว่าไว้แปดพันห้า
เอาเบอร์มาครับโทรศัพท์เขาแล้วเบอร์มา
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
อีหลานี่ว่าเท่าไหร่ก็ เนี่ยหลาน้อย
เอาว่าไปแปดพันห้า แปดพัน
แปดพันห้าร้อย
ครับแปดพัน
ต่อได้แน่บอกครับห้าร้อยนะ
อ่าเล็กน้อย
<laughs> กลับไปส่งแม่น้อยเชียนเนาะ
<laughs> ครับครับ
อ่ะขอบคุณหลายพี่น้องยังได้ตัวใดไปครับเด้อไปเลี้ยงสาวน้อยตัวนี้แปดพันห้า
ครับแปดพันห้า
บ่ได้มีอะไรเพิ่มเติมหน้าหลังแล้วก็เตี้ย <laughs> พี่น้องมาต่อแล้วแต่ว่าบักหลานี่สีแดงดีแท้เนาะ
ลานี่เนี่ยนะแม่เขานะ
โอ้ทรงลูกดีต่ออีหลาเนี่ย แดงดีแดงดี แม่ก็เนื้อหนังดี
แม่น้ำนมตรงดีแค่หาหมอก็เพียงไม่ดีแล้วเป็นพ่อคอกได้เลย
เนาะบักหลายเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเป็นพ่อคอก จะค่อยโทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้เลยครับเด้อน่ะ
คู่คอก
โทรถามเบิ่งว่า ขายหรือยังคันบ่ขายก็ต่อเราครับส่วนอีหลาสาวน้อยตัวนี้ตัวหมื่นเท่าไหร่ก็ให้เขียน
นี่ละหมื่นห้าร้อย
หมื่นกับอีหลานี่หมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยเครื่องลำดีของเราอยู่ ได้มาสามสาวกับหนึ่งหนุ่มให้เขียนประมาณนะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ มาเจอห้อยเค้กแล้วมื้อนี้เราได้งัว หลานน้อยมาเถอะตัวนึง
จ้ะ
ได้อยากเดือนแล้วเนี่ยห้อยเค้กหลานเนี่ย
ปี บ่แม่น อั่น มันอ้วนขึ้นก็สิทับแล้วจ้ะ บ่แม่น
เตี้ย
ปีสองปีแล้วมั้ง
โอ้ที่ผ่านมาว่าหันเขาอยากจอยนะเตี้ย
จ้ะ อันนี้มันกำลังเริ่มขึ้น
โอ้ กำลังเหลี่ยมขึ้นมาท่านแล้วว่าน้องเค้กเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สิบสองจ้ะ
สิบสองคันบ่ไกลไปส่งให้ได้อยินเนาะ
จ้ะ
มาเอาเบอร์ได้น้องเค้ก
ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่เก้า สองสองสองหก
น้องเค้กจากบ้านข่าวเลยครับเด้ออยากได้ไปเลี้ยงเพื่อโทรหาเราครับมันมาได้น้องเค้กเด้อ
จ้ะ
มาเจองัวเลี้ยงของพ่อหลายได้มาวันนี้หนึ่งสาว คือเด็กดีแท้คุณพ่อ
ครับ ช่องสองแล้วหัวมันมันช่องสาวแล้ว หัวเป็นช่องสองแล้ว
ลูกสองแล้วเนาะ
ครับ
เป็น
แปดเหรียญ
ท้องผู้ใดเนาะในในท้องตอนไหนครับ
กลัวๆนั่น หัวทับกับบ้านครับ
ออกมาคมตัว
ครับบ่
สีแดงดีอยู่สูงร้อยเท่าใดนะพ่อหลายว่าแล้วที่ร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่ฮอดบ่
บ่ได้บ่ได้ทำ บ่ดอกร้อยสี่ประมาณร้อยสามห้าอย่างนี้ประมาณนี้
แต่บ่บวกลบจากนั้นแล้วพ่อเนาะ
ครับ
มองว่าได้เนาะ
ว่าไว้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ราคาว่าดอกเนาะครับเนาะ
ครับราคาห้องต่อได้อยู่
พอได้ละก็คันบ่ไกลก็ไปส่งให้อยู่พี่น้องเอาไปเลี้ยงได้ครับเด้อนี่เอาไปไว้ในคอก
หัวเลี้ยงครับหัวเลี้ยงหัวเลี้ยง
ครับพ่อหลายคนที่ขอเบอร์เลยมะ
ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าศูนย์ศูนย์ สี่สี่ห้า
บ่ได้มีตำหนินะครับเนาะ
บอบอครับ
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันแข้งขาบ่มีนั่น
พี่น้องจะค่อยโทรถามเราเบิ่งได้ครับได้ว่าขายหรือยังครับเดี๋ยวผมได้เก็บรายละเอียดมันมาได้ครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ
ไปบ้านเข้าไปในบ้านว่าข้างไว้สอง
พาพี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยเหล่ สองสาวบ่ครับ
จ้า
สองสาวตัวนึงที่ออกเข้มเลยนะอีหลาน้อยตัวเมานะ ส่วนอีหลาตัวมีเขานี่ที่ออกแดงแน่ ตรงคอตรงนอกก็ที่มี
ปาก
ด่างหน่อยนึงปานสีขาว ตัวลากเขานี่ว่าเท่าไหร่ห้อย
อันนี้สิบสามหมื่นสาม พันห้า
หนึ่งสามกับห้าร้อยหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยได้ครับความสูงร้อยสามสิบห้าขึ้นพอแล้วเนาะเบิ่งแล้ว
จ้า
ส่วนอีหลาแดงนี่ครับ
เอ๋หมื่นสองจ้า
หมื่นสอง เอาเครื่องดำทั้งคู่
จ้า
นะครับ ที่ขอเบอร์เลยครับห้อยมา
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
ห้อยแหล่บ้านสมันตาเลยครับเด้อพี่น้องโทรมาถามระเบิงครับแล้วมาต่อเหล่าได้ครับท่านน่ะ
จ้า จ้า
โทรมาต่อเอาคันบ่ไกลกระส่งให้ได้ยินเนาะห้อยเนาะ
จ้า
มันหมานนะห้อยเด้อ
จ้าค่ะ เอาซื้อของไปน้อยอีก
เอาสี่พันเลย เนี่ยหมื่นสี่ดิ หมื่นสี่ สี่พันสี่ ที่เอาหมื่นสองยังให้หมื่นสี่เลยโอ้ย
โอ้ห้อยจอยก็ได้งองามมาแท้เมื่อไหร่ห้อยจอยครับ ห้อยจอยหลังบลเวีย หัวเลี้ยงเด้อเนี่ยหัวก็ออกจากคอกแล้วนะครับ
ครับผมหัวเลี้ยงหัวเลี้ยงเพิ่งไปจับออกมาเดี๋ยวนี้ครับ
หัวห้อยจอย
อืมเพิ่งจับออกคอกมาเดี๋ยวนี้
เป็นจังใดนะเป็นแม่ลูกหรือจังใดครับ
แม่ลูกครับเนี่ยแม่ลูกอ่ะเนี่ยเนี่ยแม่ลูก
ใส่ตัวไหนแม่ลูกอ่ะ อีหลาตัวนี้แม่
ครับ
ลูกตัวไหนนะ ลูกสองตัวลูกบักลา
ลูก บอลูกตัวนี้ ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ลูกบักลา
อันนั้นหัวสาวตั้งหากดอก
ห้อยจอยแม่กับลูกนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ยี่สิบห้าห้าร้อยครับ
ยี่สิบห้าห้าร้อยลูกลูกลูกแรกมันหมดบักลานะ
ลูกแรกครับ ลูกแรก
โอ้แดงดีแล้วเนาะความสูง
แม่ก็แม่ก็ทับอีกแล้ว
ผสมผู้ใดไว้ครับ
แม่ทับอีกแล้วจะเพิ่นสมตัวบ้านครับ ตัวบ้านตัวพ่อคอก
อีหลานั่นเด้หลานนั่นเป็นงัวอย่างเดียว
อีละอีหลานั่นก็สมพ่อบ้านนั่นละ
ได้อีกเดือนแล้วครับ
มันได้เดือนกว่าๆเนี่ยครับเดือนกว่าๆครับศูนย์หกห้า
อ่ะขอเบอร์นะครับ
ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจอยหนองบัวระเวครับ
ห้อยจอยหนองบัวละเว โอ้แดงดีทั้งสามตัวเลย
อีสาวนั้นว่าไว้สิบแปดห้าร้อยครับนั่น
สิบแปดห้าร้อย
ครับทับไว้แล้วล่ะนั่นก็ได้ทับพร้อมกันเลย ไล่กันเลย
ปศุสัตว์ ปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดวัคซีนยาฉีดยาป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยได้ครับเนี่ย
ครับครับ อาเชีย
เพิ่นมาป้องกันไว้ โดยการฉีดพ่น
อาเชียน้ำรถ
อืม ตัวบางทีรถแล่นไปทางไปนี่นะครับเนาะ
เขาก็ดีเท่าว่านะขีดไหม
เป็นการป้องกัน
นี่ปั๊มมาเสียเนาะขีดเนาะ
จะรออย่างเดียวแล้วนะ
ครับ
ก็ขีดพื้น มันบ่มีงัวน่ะ